สวัสดีครับ นี่คือรายการจัดไป อย่า ให้เสีย เย้ มันคือรายการอะไร รู้ไหมทุกคน ผมก็จะบอกว่ามันก็คือรายการจัดอันดับการ์ตูนหรือว่าอนิเมะนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะจัดอันดับอนิเมะนะ ซึ่งวันนี้ที่จะจัดอันดับอนิเมะกันเนี่ยเป็น 10 อันดับอนิเมะที่โหดร้ายทารุณ คือแม่งเลือดสาดอะมันออกแนวดาร์คดาร์กนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูแนวนี้บ้าง แต่ผมเนี่ยก็ได้เรียกว่าดูบางเรื่อง ที่เอามาเนี่ยก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีบ้างแหละที่คนดู เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันดับที่ 10 เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเอามาติดแล้วนั่นคือยอดนักสืบจิ๋วโคนันของเรานั่นเองแหม คือถ้าเรื่องนี้ถ้าไม่เอามาติดนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ คือไม่ dark ได้ไงเนี่ยดูสิมีเลือดสาดและมาถึงโอ้โห พระเจ้า คือมันโหดร้ายทารุณเหลือเกิน ผมบอกเลยว่าถึงว่ามันจะมีการสอบสวนนะ แต่ว่ามันมีคดี ฆาตกรรมไงมันก็เลยต้องติดอันดับนะ ทุกคนเข้าใจนะ มาอันดับต่อไปนะครับ คืออันดับที่ 9 ก็คือ High School of the Dead ผมเชื่อว่าใครๆหลายคนเนี่ย สาวกที่เป็นเกี่ยวกับพวกผีหรืออะไรเนี่ย จะต้องดูอนิเมะเรื่องนี้ผ่านตาบ้างแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดไปเถอะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นอันดับที่ 8 เลยเกี่ยวกับ Attack on Titan แนวแอคชั่นนะครับ โอ้โห แต่ว่ามันก็มีโอ้โหมาฉากแรกเนี่ยโอ้โหก็เลือดสาดแล้วว่ามีออกความน่ากลัว คือน่ากลัวมาก โอ้ยแย่แล้วเนี่ยโอ้โหคือ ดูตอนแรกนะ มันมีความน่ากลัวแล้วก็แบบ โอ้โหคือน่ากลัวแล้วก็แบบ dark dark อ่ะคือเครียดเลยเรื่องง่าย อันดับต่อไปก็คืออันดับที่ 7 นะครับ มันก็คือโอ้โหเป็นเกมล่าแม่มดทมิฬนะ ถ้าผมจำชื่อ ไม่ผิดนะบิดจิตบิดฮาหรือเปล่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ชื่อภาษาอังกฤษนะ เป็นเรื่องที่แบบออกโทนแนว dark dark หน่อย คือมันมืดอะ ผมจำไม่ผิดมันก็ออกแนวเลือดสาดนะ แต่ว่าที่ผมเอามาในฉากนี้อาจจะไม่เลือดสาดอาจจะโชว์แอคชั่นแต่ว่ามันน่ากลัวครับ อันดับที่ 6 เนี่ยก็คือ Dagaronpa มันเป็นแนวออกเหมือนกับว่าพวกเด็กพวกเนี้ยโดนจับไปในที่แห่งหนึ่งที่โดนกักตัวแล้วก็มีไอหมีขาวดำเนี่ย บอกว่าทุกคนต้องอยู่ในนี้แล้วก็เกิดคดีด้วยครับโอ้โหเรื่องนี้ถ้าเกิดคดีเนี่ยต้องมีเลือดสาดแน่นอนโอ้โหน่ากลัวไปหารับชมกันได้นะถ้าใครอยากดูเนี่ย อันดับที่ 5 ครับก็คือ Re:Zero ไอเรื่องเนี้ยผมโดนแนะนำมาผมได้ดูภาคไทยไปประมาณกี่ตอนไม่รู้ แต่ว่าผมจากนั้นผมก็เลยไปไล่ดูซับดีกว่า มันออกแนวปวดหัวนะสำหรับผมนะ ผมดูแล้วผมปวดหัวว่า ไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนาคือมันจะตายให้ได้ตายตลอดอะเป็นอะไรนักหนาวะคือทำให้ผมดูแล้วแบบงงงงงวยปวดหัวใครที่ชอบเนี่ยก็คือชอบไปเลยแต่สำหรับผมเนี่ยดูจบแล้วภาคหนึ่งนะภาค2ไม่ได้ดูแต่ว่าพอแหละ อันดับที่ 4 เนี่ยก็คือ Miriniki หรือถ้าผมจำชื่อภาษาไทยไม่ผิดเนี่ยก็คือบันทึกมรณะ เกมล่าท้าอนาคตอะไรสักอย่างเนี่ยครับถ้าผมจำผิดก็ใครที่รู้เนี่ยก็มาคอมเมนต์ด้านล่างด้วย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็คงจะใส่ซับไว้แหละว่าชื่อที่แท้ทรูมันคืออะไรแต่เรื่องนี้มันก็เกี่ยวกับบันทึก ที่พระเอกเนี่ยได้บันทึกมาแล้วก็แบบจู่ๆครับบันทึกเนี่ยก็บอกอนาคตแต่ว่ามันก็แค่เป็นการบอกอนาคตที่นายไม่รู้ซะแล้วว่านายเนี่ยกำลังโดนล่าอยู่โอ้โหซึ่งเรื่องนี้ผมบอกเลยแค่ฉากแรกเมื่อกี้ตอนแรกนะก็เลือดสาดแล้วว่าโอ้ยน่ากลัว อันดับที่3ครับก็คือโตเกียวกูครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องบอกเลยครับแค่ฉากแรกดูครับเนี่ยมันก็เลือดสาดแล้วดูครับดู โอ้โหดูครับมีความสีทมินโอ้โห คือน่ากลัวเรื่องเนี้ยโอ้โหดูแค่นี้ก็ดูก็รู้แล้วว่าน่ากลัวอันดับที่2ครับ The Promised Neverland หรือพันธสัญญา Neverland เรื่องนี้ที่ผมเพิ่งดูจบมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองเป็นเรื่องที่เหมือนจะไม่น่ากลัวนะแต่ดูโอ้โห มาถึงก็เจอศพแม่เจ้าโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวมากเลยใครที่เคยดูแล้วเนี่ยบอกหน่อยว่ามันน่ากลัวไหม อันดับที่1ก็คือนี่เลยครับ Dead Note ครับโอ้โห เป็นไงครับเรื่องนี้เนี่ยมีภาพยนตร์ด้วยซึ่งผมยังไม่เคยดูภาพยนตร์นะแต่ผมดูอนิเมะมันจบแล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนมานี้เหมือนกันผมอยากรู้ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งเรื่องนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะสาวกน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันออกแนวดาร์กแล้วก็น่ากลัวหูยน่ากลัว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10อันดับการ์ตูนเอ้ยไม่ใช่สิวันนี้เป็นอนิเมะที่โหดร้ายทารุณเลือดสาดโอ้โห น่ากลัวออกแนวดาร์คๆโอ้โห เป็นไงบ้างครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องเสี่ยโจขาลุยด้วยนะครับ หรือใครที่มีอนิเมะดาร์คๆอะไรเนี่ยก็แนะนำผมมาได้นะผมอาจจะอยากไปดูก็ได้ว่าเอ้ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะใครอยากพูดคุยอะไรว่าหรือใครเคยดูแนวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะแล้วก็กดติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับผมเย้
さよならありがとう声の鍵。